สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้แม่บังอรก็มีปลาแซลมอนจ้า ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนแล้วก็นี่น้ำจิ้มสมูทตี้ซีฟู้ดของเรานะคะ บ่พูดพร่ำทำเพลงนะพี่น้อง หิวเด้อ จัดไปเด้อจ้ะ นี่ก็เฮ็ดจังซี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปหน่อยนึง บัดนี้กะวาซาบิ เพิ่มความร้อนแรงนะพี่น้อง ข้อยมักกินแบบนี้นะ ใครถนัดแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะคะ ข้อยฟ้าวพี่น้อง แม่บังอรฟ้าว สันเด้เนาะ คนชัยภูมิเขาสิเอิ้นสันฟ้าว สันฟ้าว ฉันสิฟ้าวไปอันนี้ ไปห่อปอเปี๊ยะให้มันแล้วกับอันเฮ็ดลูกชิ้นได้มั้ยเนี่ย ถ้าแม่นเร็ว ถ้าบ่แม่นคุมอยู่แต่กับมือถือก็สิเฮ็ดแหนมนำพี่น้อง ถ้าเฮ็ดเฮ็ดหยุดหยุด ถอดถุงมือ ถอดแล้วก็ใส่ ถอดแล้วก็ใส่ มันคุมอยู่แต่กับมือถือบ่แล้วเป็นอะ เปีย ว้าย แดงจึ่งขึ่งพี่น้องเอ้ย ปลาแซลมอนสดๆ อันนี้แม่บังอรเอาไปแช่ฟรีซก่อนเด้อ เฮ็ดคือจั่งอันแม่ใหญ่อันช่องหนึ่งเนี่ย ช่องใหญ่ที่เพิ่นพาเฮ็ด เอาไปแช่ฟรีซ เพื่อให้พยาธิมันนอนตัว แล้วเราก็มากินดิบ เว้ย เว้าเป็นตาย้านแท้ เอาซ้อนนี้ เอาซ้อนนี้ พุ้น นี่ก็มีใบ โอ๊ะ <laughs> เห็นหัวข่อยบ่พี่น้อง เห็นหัวข่อยบ่ ข่อยต้องย่อหัวจั่งซี้นะ นี่ เห็นมีใบกระเทียมป่า มีสะระแหน่เหี่ยวๆ นะจ๊ะ มีหยังกินนั่นล่ะพี่น้อง อย่าปาก อย่าเว้าดูหลาย หิวน้ำลายอยู่แล้ว เผ็ด เอาอีกจักคำ อีกจักคำ แดงจึ่งๆ เนื้อปลาหวานหวานพี่น้อง เข้ากัน My God มันแซ่บหลาย เนื้อปลาใสๆ หวานหวานเนี่ย สดคักพี่น้อง ว้าว แซ่บ ปุ้งเข้าไปผักหญ้า เพิ่นเก็บมาให้โดนแล้ว ผัดไปหลายรอบแล้วพี่น้อง กินบ่เบิดจักเทื่อ ใส่มือเลยเปล่า ใส่นี่จักหน่อย ขิงดอง โอ้ แซ่บพี่น้อง บ่จ้ะ แต่น้ำอันนี้ก็คือน้ำสารพัดนึก <laughs> น้ำยำสารพัดนึก ใส่ทุกอย่างเลยจ้ะ ป๊าด เข้มข้นคัก เว้าบ่ได้เด้อมื้อนี้ บ่ฝอยเด้อจ้ะ <laughs> อ้าย ยั่วๆ จ้า ใส่ใบกระเทียมป่า เข้ากัน เข้ากันพี่น้อง ใส่มือนี่นะจ๊ะ ขอโทษขออภัย ว้าว หวานจ้อยเลยพี่น้อง น้ำจิ้มรสเด็ด โอ้ แซ่บ แซ่บ สะระแหน่เหี่ยวๆ เพีย เข้ากันเลยเนาะพี่น้อง ปลากับสะระแหน่ สมอยาก ว้าย ฉ่ำๆ เลย จะเลี้ยงหนูไหวเหรอ เกี๊ยมปลาพี่น้อง เนี่ย ต้นแบบนี้อะ โอ้ย ต้องกินที่เป็นกิโลละมั้งเพื่อนๆ จังสิอิ่ม <laughs> ปอบตัวนี้ ปอบ ปอบหยิบ ต้องกินแบบละเมียดละไม มันบ่อยากให้มันหมด มันบ่ <laughs> ผู้ลางคนบ่มักก็กดข้ามนะจ้ะ เพราะว่าผู้ลางคนเพิ่นก็บ่กินดิบเนาะ ขอโทษขออภัย ตอนสุดท้าย อร่อยมาก เกลี้ยงตับ หมดแล้วอ่ะพี่น้อง โอเคนะคะ อิ่มแล้ว ไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดติดตามแม่บังอรด้วยนะ บ๊ายบาย แฮปปี้